โอเค เริ่มเดินคนละสามก้าวหนึ่งสองสามหันมายิง ยิงกันเลย โอ้โห ยิงกันแล้วครับ โอ้โห สีชมพูยิงไม่หยุด สีฟ้ายิงไปเอาโห เละกันไปหมดแล้ว ยิงกันเข้าไป โอ้โห ยิงกันสนั่นเลยครับตอนนี้อือโอ้ไม่มีใครยอมใครครับ ไม่มีใครยอมใคร โอ้โห ตอนนี้ยิงกันพักเดียวครับ น้ำจะหมดแล้วครับ โอ้ยน้ำจะหมดแล้ว สีฟ้าน้ำจะหมดแล้ว สีชมพูไปครับ โอ้โห ยิงกันไม่หยุดครับ เข้ามาใกล้ๆเลย ทีนี้ยิงกันใกล้ๆเลย โอ้ น้ำหมดไปแล้วครับ สีฟ้า เอาสีชมพูยังไม่อีก โอ้ยิงกันไม่หยุดเลย โอเค มันมากเลยครับ โอ้ยสีชมพูพักเดียวแล้วครับตอนนี้ โอ้ยิงไม่หยุดยิงไม่หยุดเอาน้ำไม่ออกครับตอนนี้น้ำหมด โอ้สีฟ้ายิงเลยครับ โอ้ตอนนี้ยิงกันอีกแล้วครับรอบแรกไม่พอไม่จุใจเอารอบสองอีกทีนึงครับ โอ้โหยิงกันไม่หยุดแล้วครับตอนนี้อื้อหือนัดล้างตาครับตอนนี้แก้มือกันครับ โอ้โหไล่ยิงกันไม่หยุดเลยครับตอนนี้ ยิงกันจอยิงกันเลยครับตอนนี้ โอ้โหยิงกันไม่หยุดยิงกันจนน้ำหมดเกลี้ยงเลยครับตอนนี้ โอ้โหหมดแม็กกันอีกแล้ว